สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษวันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักของคุณนะคะ เรามาดูกันเลยว่าความรักของชาวเมษจะเป็นเช่นไร คนที่ทราบลัคนาเกิดชัดเจนอยู่เมษดูได้เลยค่ะ คนที่ไม่ทราบเวลาเกิดก็ใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีได้นะคะ ภาพรวมของคุณเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรก Have faith in your dreams จงมีศรัทธาในความฝันของคุณ บทสรุปอยู่ใกล้แค่เอื้อม ดูภาพใหญ่ ไพ่ใต้สำรับค่ะ ปัญหาส่วนตัวบรรลุนิติภาวะแล้ว ปัญหาบางอย่างที่เคยคิดว่าแก้ไขไม่ได้ในตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ ให้คุณดูภาพกว้างๆ ดูไปยังอนาคตที่จะใช้ร่วมกัน บทสรุปอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วค่ะต่อไปเรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่ค่ะ ภาพรวมความรักของชาวลัคนาราศีเมษจากนี้จะเป็นเช่นไร เรามาดูใบกลางกันนะคะ ภาพรวมความรัก โอ้10เหรียญ 10เหรียญและ High Priestess เป็นความรักที่มีความมั่นคงค่ะนะคะ หลังจากนี้ไปคุณจะได้ความมั่นคง ที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบคลุมเครือเลือนลางไม่ชัดเจน แต่คุณกลับสามารถรู้สึกถึงกันและกันได้ High Priestess นะคะ พลังงานของจิตวิญญาณ 10 เหรียญดีมากๆเลยนะคะ ภาพสรุปดีมากนะคะ ชาวเมษค่ะ 3ไม้เท้า การเตรียมการสื่อสารหรือคำสารภาพ คนที่กำลังรอคอยที่จะได้พูดกับคุณ มีเรื่องบางเรื่องที่เขาอยากจะบอกกับคุณ อาจจะเป็นคนไกล คนที่สื่อสารกันผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียออนไลน์นะคะ เป็นส่วนใหญ่นะ ตอนนี้เขากำลังคิดหาทางบางอย่างนะคะ เพื่อจะพูดคุยกับคุณ จะมีคำสารภาพ ที่ทำให้คุณรู้สึกสมหวัง The Star นะคะ ไพ่ของชาวกุม ถ้าคุณมีการไปขอพรมา คุณจะสมหวังอย่างที่คุณปรารถนาค่ะนะคะ เพราะนี่คือสิ่งที่คุณคู่ควรนะ 8ถ้วยค่ะ สิ่งที่มุ่งหวังในตอนนี้หากเขาอยู่ไกลกับคุณ คนรักของชาวเมษนะ เขากำลังจะ move on ออกมาจากชีวิตของเขา เขากำลังจะเดินทางหันหลังออกจากชีวิตของเขานะคะ ในตอนนี้นะ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้น หรือมีเรื่องอะไรที่คาราคาซังอยู่นะคะ จะมีการเดินหันหลังหรือการ move on นะคะ นี่คือตำแหน่งของสิ่งที่มุ่งหวังสิ่งที่คาดหวัง เขาอยากเดินทางมาหาคุณนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้รอคอยเวลาเท่านั้นเองในตอนนี้นะคะ 3ดาบ เป็นคนเก่าๆ คนที่เคยทำให้กันเจ็บปวดเสียใจกันไป คนที่เคยหันหลังให้กับกันและกันไป คนที่เคยทำให้คุณอกหักเสียใจ หรือคุณทำให้เขาอกหักเสียใจ ต่างคนต่างเคยมีประเด็นกันนะคะ ทั้งคู่เลยเนี่ยมีประเด็นกันนะ คนเก่าๆเดิมๆของคุณนะคะ นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ไพ่ พระจันทร์ออกมาบอกว่าปัญหาส่วนตัวบรรลุนิติภาวะแล้วไพ่ Devil ค่ะ อดีตพื้นฐานคนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่หมกมุ่น เป็นคนที่ดื้อดึงนะคะ ไม่อยู่ในกรอบระเบียบหรือไม่อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องอาจจะเป็นคนที่ หมกมุ่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากมายเกินไปจนบางครั้งทำให้คุณเสียใจ หรืออาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะสามดาบแล้วก็ Devil นะคะ ตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองกำลังจะเดินหันหลังออกจากสิ่งที่ไม่ดีต่อชีวิตเขาหรือไม่ดีต่ออนาคตนะคะในความสัมพันธ์ King of Wands ค่ะ นี่เป็นพลังงานของการ take action อนาคตอันใกล้ คนคนนี้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยแหละนะคะ Knight of Wands การ take action แบบบุกตะลุย เขาอยากมาหาคุณมากๆเลยนะในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรที่ผ่านมาจะเกิดขึ้น ถ้าคุณเคยทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน หรือตัวเขาจะต้องสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาหาคุณเขาก็จะทำเป็นพลังงานของการปกป้อง เป็นพลังงานของการที่เขาจะไม่ฟังเสียงใครอีกแล้ว ในตอนนี้จะฟังแต่เสียงหัวใจตัวเอง Page of Wands ชาวเมษคุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับคนที่เกิดธาตุไฟด้วยกันนะคะเนี่ยเมษสิงห์ธนู นะคะ แล้วก็มีไพ่ของชาวกุมภ์นะ คนคนนี้หลังจากนี้ไปนะคะ เขาจะฟังแต่ความรู้สึกของตัวเองเท่านั้น และจะ take action หากที่ผ่านมานะคะ เขาปล่อยให้คุณรอคอยมาเนิ่นนาน แขวนความสัมพันธ์นี้ไว้ ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรดี จะไปต่ออย่างไรดี ความสัมพันธ์ที่เคยจบ เคยพัก เคยหายกันไป มีประเด็นกันไป หลังจากนี้คนคนนี้กำลังจะทำทุกอย่างค่ะ เป็นเวลาที่เขากำลังจะ take action เพื่อความสัมพันธ์ ห้าถ้วย ความรู้สึกผิดหวังในตัวเอง เขารู้สึกน้อยใจตัวเอง เขาสำนึกผิดนะคะ ไพ่ห้าถ้วยคือความสำนึกผิด หากเขาเคยนอกใจคุณ หากเคยมีเรื่องราวเป็นประเด็นกัน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้ว แต่ที่ทำให้คุณจะต้องหันหลังไปจากเขา ในตอนนี้เป็นพลังงานของการ reflection เขากลับมาย้อนคิดถึงสิ่งที่เขาทำกับคุณ แล้วทำให้เขารู้ว่าเขาควรที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้เพื่อความสัมพันธ์ เรามาดูไพ่แต่ละใบอยากบอกอะไรค่ะ ไพ่สามไม้เท้า อยากบอกอะไรชาวเมษสามไม้เท้า Knight of Pentacles การสารภาพรัก การขอความรัก ขอ commitment เขาจะพยายาม หากที่ผ่านมาคุณปิดใจให้กับเขา คุณพยายาม move on หันหลังไปจากเขา แต่ต่อจากนี้ไปคุณจะได้เห็นความพยายามของเขาค่ะนะคะ คนที่เอาดาบเสียบใจคุณเนี่ยแหละกำลังจะกลับมาเยียวยาใจคุณ The Star เนี่ย The Star และสามดาบนี่คือการเยียวยาหัวใจที่แตกสลาย เยียวยาอาการอกหักจากพิษรักหรือความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม เขากำลังจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาค่ะ และนี่คือเรื่องของโชคชะตา กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้วนะคะ อยู่ในตำแหน่งตัวตนด้วยนะ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ แล้วจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีด้วยนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ The Star อยากบอกอะไรค่ะ The Star King of Swords ชัดเจนค่ะ ตอนนี้ไม่เป็นพลังงาน Devil แล้ว ไม่ลุ่มหลงไม่หมกมุ่นอะไรอีกต่อไปนะ Devil พลังงานของชาวมังกรนะคะนะ ตอนนี้ตัวเขารู้สึกว่าเขาจะต้องไปให้ถึงเป้าหมายในชีวิต ราชาดาบเนี่ยเป็นราชาที่มีความเฉลียวฉลาด มีความเข้าใจในตัวเองเป็นอย่างดีเลย รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่วอกแวกไม่หลงทางอีกแล้วนะคะ8เหรียญการสานต่อความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่เคยจบเคยพังกันไปเคยเดินหันหลัง move on คนที่เคยทำให้กันและกันเสียใจกำลังจะกลับมาเยียวยาอีกครั้งหนึ่งด้วยความตั้งใจค่ะ และความมุ่งมั่น คุณจะได้ commitment แน่นอนไพ่ The Hermit ไพ่ของชาวกันย์ลัคนาราศีกันย์ เปลี่ยนจากพลังงาน Devil เป็นพลังงาน Hermit เลยนะคะ จากปีศาจกลายเป็นพระฤาษีเลยนะ คนคนหนึ่งเนี่ยถ้าได้พบความรักเนี่ยค่ะ ความรักแท้จริงในใจเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ มนุษย์เมื่อมีความรัก เขาจะตั้งใจใช้ชีวิตค่ะ เป็นแบบนั้น คนคนนี้ผ่านการตื่นรู้การตระหนักรู้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ผ่านช่วงเวลาที่คิดเงียบๆอยู่คนเดียว สันโดษ มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เขาได้เปลี่ยนแปลงไป มีห้วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เขาคิดถึงผลแห่งการกระทำที่เขาทำกับคุณที่ผ่านมา8ถ้วยอยากบอกอะไรค่ะ8ถ้วย สถานการณ์การเดินหันหลัง การ move on the world ในตอนนี้ถ้าคุณอยู่ไกลเขานะคะ ไม่ว่าจะไกลข้ามจังหวัดข้ามประเทศหรือข้ามน้ำข้ามทะเล คนคนนี้จะเดินทางมาหาคุณค่ะ จะได้เจอกัน6ถ้วยเห็นไหม คนรักเก่าแน่นอน คนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนรักในอดีต คนที่เคยมีประเด็นกันนะ เขากำลังจะกลับมาหาคุณ กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ พลังงานของเขาเป็นพลังงานของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะ9ถ้วยนะคะ เขาจะมาเจอคุณในจังหวะที่เขานั้นไร้มลทินมัวหมอง เป็นโสด 100% รอแค่1ถ้วย ถ้วยเดียวเท่านั้นที่เขาต้องการนะคะ คนคนนี้มีความเพียบพร้อมในตัวเอง เจ้าเสน่ห์นะคะ Devil และ King of Swords เนี่ยเป็นคนเท่ๆ เป็นลักษณะของคนที่หน้าตาดี King of Wands นะคะ เขาหน้าตาดีมากๆเลย เจ้าเสน่ห์มี charisma ในตัวเอง ไพ่สามดาบอยากบอกอะไรค่ะ สามดาบ Nine of Cups การสารภาพรัก การขอความรัก 7ดาบ การปิดบัง การซ่อนเร้น หรือการแอบซ่อนนะคะ เก็บซ่อนความในใจความรู้สึกเอาไว้ สิ่งที่เขารู้สึกต่อคุณเนี่ย คนคนนี้มีความรักให้กับคุณมากกว่าที่เขาแสดงออกมา สถานการณ์นี้เนี่ยนะ บางครั้งบางทีนะคะ ที่เขายังต้องเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ หรืออาจจะเคยทำให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ในความสับสน นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่ายังรักอิสระนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีทางเลือกได้ ไพ่ High Priestess ออกมากับ7ดาบ อาจจะเป็นความรักที่ยังไม่เคยเปิดเผย ยังไม่ได้มี commitment ที่ชัดเจนกัน เขาแสดงความรักกับคุณ แต่ว่าเป็นความรักที่รู้ๆกันอยู่แค่2คนเท่านั้นนะ พูดคุยกันเป็นบางจังหวะเวลาเท่านั้น คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาแอบซ่อนคุณไว้ หรือมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้น แต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยค่ะนะ พลังงานเขาเนี่ยเป็นคนลักษณะแบบนี้ ถ้ายังไม่ได้รู้สึกจริงจังกับอะไรมากๆ เขาก็อาจจะไม่เปิดตัว ไม่ปิดกั้นโอกาสของตัวเองนะคะ Devil อยากบอกอะไรค่ะ ไพ่ Devil Hierophant โอ้ มาคู่กันกับ High Priestess เลยเป็นไงล่ะ เห็นไหม กลายเป็นว่าพลังงานนี้เนี่ยแหละค่ะ คุณทั้งคู่มีความผูกพันกันลึกซึ้ง ต่อให้คุณจะยังไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะคลุมเครือเลือนลางไม่ชัดเจน แต่พลังงานของคุณนะ มากั้นด้วย Devil นะคะ คุณรู้ไหมว่าพลังงานนี้เนี่ย เป็นพลังงานที่ทรงพลังมากๆเลย คุณและเขามีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง แล้วก็มีความผูกมัดผูกติดลุ่มหลงกันอยู่มากๆ คุณทั้งคู่นะ มองว่าก็เป็นคนหน้าตาดีเหมือนกัน ทั้งคู่นะคะ ต่างคนต่างรักกันมากมายลึกซึ้งอยู่ในหัวใจ เป็นความสัมพันธ์ที่ยากที่จะอธิบายให้ใครเข้าใจได้ The Magician ไพ่นักเวทนะ เห็นไหมคะ คนคนนี้ใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณได้ คุณกับเขาสามารถเข้าใจกันได้ รู้สึกถึงกันได้ มีความรักให้กับกันและกัน คนคนนี้เนี่ย ดูนะคะ พลังงานเขานะ เป็นไปได้นะคะ ที่ในช่วงแรกเนี่ย เขาดูหยิ่ง ดูเข้าถึงยาก ดูเย็นชา ดูไม่เปิดใจกับคุณ เก็บคุณไว้เป็นความลับ คุยบ้างไม่คุยบ้างนะ แต่เมื่อวันที่เขากับคุณได้เชื่อมโยงความรู้สึกกัน มีแน่นอน มันจะมีวันใดวันหนึ่งที่คุณฝันถึงกัน หรือรู้สึกถึงกันได้ สัมผัสถึงกันได้ หรือมองเห็นกันจากภายในนะคะ ดวงตาที่3น่ะ นะ กลายเป็นว่าพลังงานแรงดึงดูดนี้นะคะ มีมวลอำนาจพลานุภาพมหาศาล ที่เปลี่ยนเขาจากพลังงาน Devil และ King of Swords ให้กลายเป็น King of Cup ราชาถือถ้วยค่ะ ราชาแห่งความรัก ความเอาใจใส่ ความเข้าอกเข้าใจ เขาเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่เขาได้คุยกับคุณ คนคนนี้ไม่ได้รักคุณตั้งแต่แรก อาจจะเป็นเพราะความกลัวด้วยซ้ำไป เพราะคุณเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มากๆ The Star และ High Priestess คุณเป็นคนที่มีความลึกลับซับซ้อนในตัวเอง ถึงทำให้มีแรงดึงดูดกันมากมายมหาศาล คุณทั้งคู่ลังเลแล้วชั่งใจกันอยู่ ก่อนที่จะได้คบกันแบบจริงจัง หรือก่อนที่จะแสดงความรู้สึกที่ชัดเจนนั้น มีความลังเลใจ แต่จักรวาลค่ะ Wheel of Fortune นะ ดึงดูดพลังงานของคุณให้เข้ามาจูนกัน แล้ววันที่คุณได้เชื่อมต่อพลังงานกันนะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องได้เจอกันแล้วนะ ไม่มีนะคะ ไพ่ที่ได้เจอกันเนี่ย รู้สึกว่ายังไม่มีเกิดขึ้นมาเลย แต่คุณมีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ Hierophant กับ High Priestess เนี่ย ราชินีพระจันทร์แล้วก็พระสังฆราช แล้วโชคชะตามาอยู่ตรงนี้ พลังงาน Devil มาอยู่ตรงนี้ นี่เป็นคู่รักที่คุณแทบจะไม่ต้องสื่อสารกันมากเลยด้วยซ้ำ แต่จิตใจนั้นเชื่อมโยงกันเป็นดวงเดียวนะ คนนี้รักคุณค่ะ เขารักคุณหมดหัวใจเลย King of Cup King of Wands อยากบอกอะไรค่ะ King of Wands การ take action เนี่ย Queen of Swords นะ Queen of Swords เห็นไหมคะ กลายเป็นพลังงานคุณเสมอกัน หลังจากที่เขารักคุณ พลังงานคุณกลับ กลายเป็นคนที่นิ่งมากขึ้น หลังจากที่เขา take action ตัวคุณนะคะ พลังงาน feminine กลายเป็นพลังงานของคนที่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเอง นับถือตัวเองนะคะ มี self esteem พลังงานเชื่อมโยงกันกับเขานะคะสองเหรียญนี่ไงเห็นไหมเนี่ยพลังงานสลับกันน่ะ พลังงานของคุณนะคะเนี่ยคุณแลกเปลี่ยนพลังงานกัน สลับขั้วกัน มันคือความสมดุลค่ะเหมือนยินหยางแตกต่างแต่ลงตัวและ Queen of Cups เห็นไหม นี่แหละ ชาวเมษ คุณกำลังดิวอยู่กับคนที่เป็นคู่แท้ของคุณเลย สภาวะของการสะท้อนกลับ ตัวตนเขาตัวตนคุณ เมื่อเขาใจดี คุณจะตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง เมื่อเขาตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง มีความมั่นใจ คุณจะใจดี เป็นพลังงานที่จะสลับกันแบบนั้น เมื่อเขาอ่อนโยน คุณจะเข้มแข็ง เป็นพลังงานของการปกป้อง เมื่อเขาเข้มแข็งหนักแน่น คุณจะเป็นพลังงานของคนที่อ่อนโยน คนที่มีความ balance กันได้อย่างดีมากเนี่ย สลับกันพลังงานคุณนะคะ เหมือนกับเวลาอีกคนนึงเศร้า อีกคนนึงจะเข้มแข็งเป็นกำลังใจ ต่อให้ตอนนั้นคุณจะรู้สึกทุกข์ใจ แต่ถ้าคุณเห็นเขามีความรู้สึกที่แปรปรวนหรืออาการรวนเร มีความจิตตกขึ้นมาเมื่อไหร่ คุณจะเข้มแข็งขึ้นมาทันที คุณไม่ได้ยกดาบขึ้นมาฟาดฟันกัน แต่คุณจะยกดาบขึ้นมาปกป้องกันและกัน หนึ่งถ้วยที่คุณต่างคนต่างถือไว้ คุณจะยื่นให้เมื่ออีกคนนึงรู้สึกว่าจะต้องใช้พละกำลังเพื่อก้าวไปข้างหน้า แล้วคุณก็เลยมอบกำลังใจเป็นความรักที่ดีให้อยู่เบื้องหลัง คุณเป็นคู่หูคู่ partner นะคะ เป็น life partner เป็นคู่ชีวิตกันค่ะนะ และไพ่ The Hierophant กับ High Priestess เนี่ย ทั้งคู่มีความเชื่อมโยงกันลึกซึ้งนะคะ มีความรู้สึกสื่อถึงกัน มีจิตวิญญาณที่ผูกพันเชื่อมโยงกัน พลังงานคลับคล้ายว่าจะเป็น twin flame เลยนะเนี่ย Knight of Wands อยากบอกอะไรค่ะ Knight of Wands สี่ถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่รักคนยาก เขาหน้าตาดีมากจริงๆ หน้าตาดีและมีเสน่ห์มาก และเขาไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ ที่เขายังไม่ได้เปิดตัวคุณในตอนแรกที่คุยกันเนี่ย ก็เพราะว่าตัวเขาต้องการความชัดเจน ความมั่นใจมากๆนะ คนคนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ เวลาเขารักแล้วเขาจะไม่วอกแวกเลยนะ Hierophant ออกมานะคะ แล้วก็จะลุ่มหลงอยู่กับคนคนเดียว หมกมุ่นอยู่กับคนรักความรักนี่แหละ เป็นรักเดียวที่เขามี แล้วเขาจะเป็นคนที่ติดคนรักมากๆ คนคนนี้รอเพียงหนึ่งถ้วยค่ะ ถ้วยเดียวที่จะมาเติมเต็มเขาให้เป็น10ถ้วยนะ ถ้วยที่ยังจับต้องไม่ได้นะคะ แล้วต่อให้จะมีถ้วยอยู่ข้างหน้าเรียงราย เขาไม่สนใจค่ะ คนคนนี้ไม่สนใจนะคะ เป็นคนโสดแบบมีคุณภาพเลยแหละ คนคนนี้นะ3ถ้วยการ reunion และการวนกลับ เขารอคอยวันเวลาที่จะได้พบเจอกันกับคุณนะคะ คนคนนี้เนี่ยในชีวิตเขาอาจจะมีคนที่แย่งชิงเขามากมายนะคะ ดูนะ5ไม้เท้านะคะ แล้วก็3ถ้วยนะ อาจจะมีคนที่ต้องการเขาน่ะเยอะแยะเลยนะคะ อาจจะมี choice มีตัวเลือกเยอะแต่สุดท้ายแล้วอะไรที่เป็นคู่กัน ต่อให้จะมี choice มีตัวเลือกมากมายเท่าไหร่และเป็นคู่ระดับสูงขนาดนี้ไม่มีใครมาทดแทนได้ ไม่มีพลังงานไหนหาแทนได้เลยค่ะ ห้าดาบอยากบอกอะไรค่ะห้าดาบ การเดินทางกันมันจะเกิดขึ้นนะคะหกดาบ เขาต้องการที่จะเดินทางค่ะ สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องในตอนนี้เขาก็มีเกณฑ์ เนี่ยดูสิ เดินทางมาไหน เดินทางมาหา The Empress ของเขาค่ะ คนที่เขารักเป็นคนทางไกล คนที่อยู่ไกลจากเขา คนที่ตอนนี้ยังไม่เคยพบไม่เคยเจอกันแต่รู้จักกันแล้ว แต่ยังไม่เคยเจอกันตัวเป็นๆ ยังไม่เคยเจอกัน face to face นะคะ แล้วใกล้ถึงช่วงเวลาแล้ว คุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขาเลือก ต่อให้ตอนนี้จะมีกี่ช้อยกี่ตัวเลือก ต่อให้เขาจะยังไม่เปิดเผยความรู้สึกที่เขามีทั้งหมด ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะยังได้ไม่ได้มีคอมมิชเมนต์ที่ชัดเจน แต่คุณยืนหนึ่งในใจ คนเดียวในหัวใจ คนคนนี้ณขณะนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ด้วยนะคะนะห้าเหรียญนะ ห้าเหรียญคือการเงิน คุณอาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อง การเงิน หากเขาเคยขอความช่วยเหลือคุณ อาจจะมีในเรื่องนี้นะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นห้าดาบกัน ทะเลาะกัน แต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านไปได้ นะ จะมีเรื่องของการเดินทางค่ะ The Empress เนี่ยคือราชินีของราชินีทั้งปวง คนที่เป็นศรีภรรยา เป็นพลังงานของศรีภรรยา คนคนนี้หมายมั่นปั้นมือไว้แล้วว่ายังไงคุณก็ต้องเป็นของเขา Page of Wands อยากบอกอะไรคะเด็กถือไม้เท้า The Fool ตัวเขามีพลังงานของการได้เดินทางแน่ๆเลยชีวิตนี้ตัวคุณนะ แล้วตัวคุณด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่าถ้าหากได้เจอกันเนี่ย จะได้ออกเดินทางท่องเที่ยวผจญภัยกัน เหมือนการเริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตนี้ของคุณเลย คุณจะรู้สึกเป็นอิสระ จิตใจคุณจะเบิกบานนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาจะใจดีกับคุณมากๆ และเขาจะตามใจคุณ เขาจะให้อิสระคุณมากๆ เขาจะไม่ควบคุม เขาจะไม่บังคับ เขาจะไม่บงการ และเขาก็จะรู้ว่าเขาจะรักคุณอยู่แบบนี้แหละนะคะ The Sun เห็นไหม The Fool และ The Sun นะคะ ในตอนนี้ทุกๆอย่างที่เคยเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ อะไรที่เคยติดอยู่ สิ่งที่เคยเป็นอุปสรรค จะจบลงค่ะ และ The Sun ความสุขความสมหวัง คนคนนี้ภารกิจเดียวเลยในชีวิตเขาคือการทำให้คุณมีความสุข และไม่ควบคุมไม่บงการชีวิตคุณ เขาจะให้อิสระคุณเยอะมากๆ แต่เขาก็จะหวงแหนคุณด้วย แต่ในเรื่องของความรักความหวงแหนและความอิสระนั้นมีความเชื่อใจอยู่ มากมาย The Sun ความสุขความสมหวัง <coughs> ความสุขความสมหวัง The Empress กับ The Sun มามีเกณฑ์นะคะ ว่าคุณจะมีเบบีนะ ถ้าคุณ พลังงาน feminine นะคะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงวัยที่สามารถที่จะมีบุตรได้นะ มีเกณฑ์นะคะ หรือในระยะนี้คุณอาจจะฝันถึงเด็กๆบ้างไหมนะคะ เด็กที่รอมาเกิดเนี่ย The Empress กับ The Sun เนี่ยมาคู่กันเลย และ Temperance แน่นอนค่ะ ชาวเมษคุณมีเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทาง หรือคนรักของคุณจะมีการโยกย้าย ไม่ใช่แค่มาแล้วก็ไปนะคะ แต่เป็นการย้ายถิ่นฐานถิ่นที่อยู่ที่อาศัยเลย Temperance ไพ่ของชาวธนูนะ ในตอนนี้เรามาดูกันค่ะว่า5ถ้วยอยากบอกอะไร ในตอนนี้คนรักของคุณเขารู้สึกผิดสำนึกผิด อยากจะแก้ไขในเรื่องที่ผิดพลาดในอดีตนะคะ The Moon เห็นไหม พระจันทร์และพระอาทิตย์มาคู่กันค่ะนะ คุณเป็นคู่ระดับสูงนะคะ เขาจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อคุณมีความสุข เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจะทำ แค่เห็นคุณมีรอยยิ้ม แค่ได้ยินเสียงหัวเราะของคุณ ต่อให้เขาจะต้องพ่ายแพ้ ไม่ว่าเรื่องอะไร เขาจะยอม คนคนนี้แค่คุณมีความสุข นั่นคือสิ่งเดียวที่เขาต้องการในชีวิตนี้ เมื่อคุณมีความสุขชีวิตเขาสมบูรณ์แบบแล้ว complete แล้วเขาไม่ต้องการอะไรต่อจากนี้เลย ในตอนนี้นะคะ พลังงานของ feminine นะ เป็นหลักเลยนะคะ masculine เขาคิดถึงคุณมาก ตอนนี้พลังงาน masculine เขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงคุณแบบจมดิ่ง ห้วงคะนึงหา รู้สึกปรารถนาแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนอย่างดีเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่ในระยะนี้เขาจะผ่าน Dark Night of the Soul และ King of Pentacles นี่ไง กลายเป็นคนรักที่มั่นคง ตัวเขาเป็นพลังงาน masculine แล้วนะคะ King of Cups King of Swords King of Pentacles แล้วก็ King of Wands เนี่ยมาในตัวตนของเขาอะนะคะนะ พลังงานของเขาจะสมดุลเท่าเทียมกันเมื่อเขายอมจำนนต่อใจตัวเอง มีเกี่ยวข้องกับเรื่องพระอาทิตย์พระจันทร์แน่นอนนะคะ ในตอนนี้นะ เขาจะถูกปลดปล่อยในวันพระจันทร์ใหม่นะ ใน Full Moon Day นะคะ อาจจะเป็นระยะหน้านะ ในช่วงของดวงดาวเคลื่อนย้าย นะคะ ในตอนนี้เนี่ย พลังงานชาวเมษนะ ตัวคุณนะคะ พบเจอกับคนที่เป็นสุดที่รัก คนที่เป็น The One เป็นหนึ่งเดียวในหัวใจ คนที่มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณลึกซึ้ง และสี่ไม้เท้าแน่นอน Twin Flame ค่ะ คุณกับเขาจะได้แต่งงานกัน ผ่านบททดสอบไปแล้วนะคะ ผ่านไปมากมาย ผ่านความเจ็บปวดเสียใจที่ผ่านมาในอดีต คุณกับเขากำลังจะได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งจากโชคชะตาให้ได้มาแก้ไขกันแล้วคราวนี้ คนรักของคุณเขาจะเดินในทางที่ถูกต้อง เขาจะพาความรักนี้ไปในเส้นทางที่ถูกต้องค่ะ เขารู้แล้วว่าเขาควรจะทำยังไงนะคะ จะมีการแต่งงานเกิดขึ้นแน่นอนเนี่ย การวางแผนมาแล้ว คนคนนี้วางแผนที่จะแต่งงานกับคุณ สองไม้เท้ารอคอยที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณ พลังงานคนไกลค่ะนะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่าไพ่ไม่มี The Emperor ขึ้นมา แต่ด้วยพลังงานที่มี King ทุก King ขึ้นมาหมดแล้วเนี่ย บอกได้เลยนะคะว่าถึงจะไกลกันแค่ไหน แต่คนคนนี้เนี่ยมีพลังงาน masculine คือการ take action การลงมือทำในตอนนี้เต็มเปี่ยม พร้อมที่จะ take action แล้ว พร้อมที่จะทำบางอย่างเพื่อคนที่เขารักแล้วนะคะ แล้วคุณก็เตรียมตัวเลยนี่ The Empress คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจค่ะ คือราชินีคนเดียวในใจเขานะ เรามาดูกันนะคะ ภาพรวมความรักของชาวเมษหลังจากนี้จะเป็นไปในทิศทางใด ทางแยก คนที่เคยแยกกันออกไป คนที่เคยแยกทางไป เคยจบ เคยมีประเด็นกันให้ต้องห่างหายกันไป by the book ตามหนังสือ เพราะนี่คือเรื่องที่ถูกกำหนดมาแล้วค่ะ สิ่งที่ถูกกำหนดมาให้ต้องแยกกันไปก่อนแล้ว อยู่ในจุดที่ peace สงบสุข เมื่อคุณทั้งคู่ต่างตระหนักรู้ถึงความรักที่มีให้กับกันและกัน อีกคนนึงเติบโตตื่นรู้ อยู่ในจุดที่นิ่งสงบได้แล้ว ใต้สำรับนี่ไง regeneration การสร้างขึ้นใหม่ นะคะ ก่อกำเนิดความสัมพันธ์ใหม่จากกองเถ้าถ่านนะคะ เหมือน นกฟีนิกซ์นะ เกิดใหม่จากกองเถ้าถ่านของตัวเอง พร้อมโผบินแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นพลังงานของชาวเมษที่กำลังจะได้กลับมาคืนดีกับคนรักที่เคยมีประเด็นกัน คนที่เคยจบเคยแยกทางกันไป คนที่เคยทำให้คุณอกหักเสียใจ หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนซับซ้อน หลังจากนี้ไปจะไม่มีอะไรกุกกูลับลวงพลางอีกแล้วนะคะ คุณกับเขาจะได้ครองคู่กัน มีเกณฑ์จะได้แต่งงานในอนาคตด้วยนะ กับคนที่คุณกำลังนึกถึงเนี่ย คนที่มีพลังงานที่ตรงกันทั้งหมดนี้เลยนะคะนะ หากคุณอยู่ในกรณีที่รอคอยกันมาเนิ่นนาน แล้วมีปัญหาอยู่บ่อยๆนะคะ ให้จบให้เลิกกันไป สุดท้ายแล้วพลังงานคุณก็ไม่ได้เลิกกัน จักรวาลจะ หมุนเปลี่ยน จักรวาลกำลังหมุนเปลี่ยนให้คุณกลับมา ลมเปลี่ยนทิศสายลมผันเปลี่ยนไป ให้เขาได้กลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดกับคุณ เพราะพลังงานคุณเป็นพลังงานของ The Empress ผู้ที่จะได้ความรักความเทิดทูน การบูชาจากคนรัก การดูแลเอาใจใส่การประคบประหงม และคนคนนี้เป็นคู่ของคุณค่ะ คนคนนี้เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ มีความลึกซึ้งมากๆเลยนะชาวเมษนะคะ ก็ยินดีกับคุณด้วยนะ ใครที่มีพลังงานตรงกันนะคะ อยากจะเช็คพลังงานส่วนตัว อยากจะอัปเดตพลังงานส่วนตัวนะ ว่าเมื่อไหร่ที่คุณกับเขาจะได้เจอกัน เมื่อไหร่ที่เขาจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางการเงิน หรือสิ่งที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ในตอนนี้ควรจะหาทางแก้ปัญหาไปในทิศทางใด คุณก็สามารถที่จะอัปเดตพลังงานส่วนตัวได้นะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เอาละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พลังงานของชาวเมษที่ขึ้นมาภาพรวมความรักของคุณนะคะ เอาไว้แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ